สองนะคะ สองศูนย์ สองสอง สองสาม สองสี่ ให้สองนะคะ เน้นที่สองศูนย์และสองสี่ สามตัวนะคะ หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองสี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ฮานอยของแอดเลนะคะ ลาวสตาร์เมื่อวานก็หลุดแต้มนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดรวมเลยนะคะ วันนี้ลาวสตาร์ให้ที่เด่น สี่รองหกนะคะ รวมเลยเด้อ ลาวสตาร์ให้เด่นสี่ รองหกนะคะ โอ้ย เอาไงอ่ะ สี่เจ็ดนะคะ สี่แปด หกศูนย์ หกเก้า อ่ะ ใครทุนเยอะนะคะก็หกเลยนะคะ สี่ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนะคะ เน้นเน้น เน้นเน้นนะคะเด่นสี่และหกนะจ๊ะลาวสตาร์ อ่ะ หกสี่ห้าก็ได้นะจ๊ะท่านผู้ชม สามตัวนะคะอ้าวเกิดหกสี่ห้านะจ๊ะ ลาวสตาร์วันนี้นะ อ่ะด้านบนเป็นฮานอยนะคะรวมคลิปเลยนะคะวันนี้ ขอบพระคุณมากๆนะใครที่เข้ามาติดตาม นะคะ อ่ะ สูตรคุณยายก็รอสักครู่นะคะเดี๋ยวลงให้เนาะอ่ะลาวสตาร์และก็ฮานอยลงรวมกันเลยนะจ๊ะ อ่ะ ฮานอยวันนี้ ถ้าไม่มีสอง แอดจะไม่กินข้าวเย็นนะอ่ะ ลาวสตาร์มั่นใจนะคะ วันนี้มั่นใจนะคะฮานอย อืม และลาวสตาร์นะคะ จะได้ไม่ดูหลายคลิปเนาะอ่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะวิเคราะห์ไตร่ตรองดูก่อนเนาะ